เอ้ยสั่งแหละอ่านว่าท่าน
คักคนแรง
นี่โอ
เมื่อยเขามาเห็นบอก
้ เข้าหลอดไต่อุโมงค์กันโอ้ มวนคัก
มวน
นี่นี่ตะวันแดงยันบ่ตะวันแดง
มันแดง แดง เขาจะเป็นแดงกินเบียร์เย็น
เอ้าน้องการว่าท่านเคยเขาตะวันแดงแด
ไปไหม
น้องการเข้าว่าอีสังมันมันมีหลายๆอย่างมีแบบดีเจมีนักของมีอย่างเออแต่
ตะวันแดง
จักส่องผู้ไรต่อส่องผู้ไรนอบาทนี้
งี้แต่เขาแบบ อันนี้
ไม่ละพี่โอนก็จะส่องซอกการส่องเช้าแต่ส่องเช้ากี่ส่องบาโบ
เออ
ส่องเอื่อยน้อย
มาแล้วมาแล้วสองว่าโบ
อ๋อละดาเจ้ากูอ๋อ
เออส่องเอื่อยอ้อ ส่องเช้านี่อีกบาทนี้
เขาลืมเขาลืม แลกแลกช่องกัน
น้อง
เดี๋ยวจะไปติดตามช่องสาวลาวใต้
น้องบ่หูดอกว่าคันคันน้องเฮ็ดทานทานแฟนคลับน้องสิเป็นคนแน่ใดวะ
อ๋อ
<laughs> ขี้ดื้อแห้ง
ตลกมวนอยู่นำแล้วแบบ คลายเครียด
บ่บ่อ่าสองไร้สาระสองน้อง
เนาะ
บ่มีหยัง
นี่นี่เราจะรอดกันบนเลยไหมฮะเดี๋ยวไม่รอดแล้ว
บ่มีหยังในสอง
ไร้สาระไปวัน
อ่ะไม่รอดแล้วเราจะวนข้างบน
อู้เอาอะไรบนข้างบน
วันสีหน้า
ใช่
แมน
น้องการไร้สาระไป
ใช่
อ๋อ
วันงาน
เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายข้างบนอันนี้ดี
โอเค
เอาแบบบ่มีสาระหยังเว้าจังหนึงแล้วก็ไป
กว่า
โอ้น่าสนใจด้าน
ไปจังหนึง
นี่เดี๋ยวข้างบนแล้วมันจะมองเห็นข้างล่างด้วย
บนถนน นี่ถนนฝั่งบนนี่
อ่า มีทั้งลอดมีทั้งข้างบนนะ
เออตัวตัวถนนตัวนี้แหละเออเนี้ยเราว่าเราเราหยาดเราว่า เราขับมา
เป็นอะไรคือวายานน้องน้องการ
มันมันมันหลายศอกหลายสิ
ไลฟ์แซกเรานี่
แมน เฮ้ย
คลิปนี้จะเอาไปอัปเดตทางของ YouTube ไอโบเด้อน้องล่ะ
โอ้แมนเฮ้ยเดี๋ยวออกส่อง YouTube ไอโบ
ผู้สาวลาวมาเห็นถนนเมืองไทยว่าสั่น
เฮ้ยน้อง ตายหันดีเรื่อยๆ
ตามที่น้องตาดำเราว่ามีหลุมมีบอเขาจังหวัดเฮาบอ
โบโบมีได้หัน
ถามเช้าแต่เด้อเช้าแต่มากครั้งแรกนี่ตะลึง
เออ
นี่น้องแต่
เตะปนนางไว้เตะออก
น้องแต่อ่าน้องแต่แล้วมาประเทศไทยเป็นครั้งแรกว่าซั่นนะฮะ YouTube ป้ายแดงคือน้องแต่เด้อนะฮะ
เออ
FC กับ FC ทางไอทีเตรียม กด Subscribe ให้น้องครับ เร็วๆนี้เนาะ อ่าฝากผลงานน้องแต่กันแล้วกันอุ้ยน้องน้องการ
ฮะ
ฝากผลงานน้องการกันแล้วกันเนาะยูทูบเบอร์ป้ายแดง
เนี่ยยูทูบเบอร์ใบแดงเออ
นะฮะบางว่าพอๆกันนั่งจอ จอทีวีผลงานจอแก้วของน้อง
ทาง โอเค
การกันแล้วกันเนาะ
โดย
เปิดซื้ออย่างทีเนี่ย
โดย
จะเป็นซื้ออย่าง
น้องการ
เซตหนองการปังกูดีเจ
ใครอ่ะ
อื
บาง
น้องการ
มนี
เออ
ปังปัง
่
โอ๊ย
เดี๋ยวเราเราจอดที่เดิมแล้วเราก็
บ่มีสาระ
ฮอตแล
โอ้วันนี้
้
เอา
ว
และนครชัยแอร์
อันนี้นี่บอ
ใช่แอร์เดี๋ยวเดี๋ยวไปจอดข้างหน้าดีกว่า
นอกของ
ค่อยเดินมาเอา
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวเดินลงมาส่งก่อน
เราจะได้เห็นบขสขนส่งของประเทศไทย ความสะดวกที่มันแตกต่างครับบขสบ้านเฮานะฮะ
จอดตรงนี้แหละ
ว่ามันแตกต่างกันแนวใดเนาะ
อุ้ยทำไมคันนี้มันจอดแบบนี้มันเมาหรือเปล่า
แน่น อันนี้น่าจะเป็นรถเข้าเบียดนะผมว่านะอ้าวอันนี้คือโมเมนต์
หนึ่งสองสาม
อ๋อเปิดมากันเพิ่นเพิ่นกะ
อ้าว กำลังนั่งสมาธิ
เชื่อเชื่อมจิตเชื่อมจิต
ผมมาเสียงหัว
กำลังเชื่อมจิต
สบายดีสบายดีเด้อส่องไอโบ
โอ้โหเสียงเจ้าจ้ามาอีกแล้วเสียงสาวตาดำสาวลาวใต้
คนโก สาวลาวไตเฮ็ดบาปหัวใจของอายแพ้บ่
อ่า
แพ้บ่แท้
พบพอกับสาวลาวใต้น้องตาดำกับทีมงานกันแล้วกันน้องการ นี่
ปิดปิดปิด
รูปงามน้ำกับคองเนาะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ป่ะพาไปเนี่ย
มือนี้ทีมงานสาวลาว
ไอ้กับบ่เคยมาเทื่อ
กระเป๋า
ไต่ห้าวก็ได้มีโอกาสมาส่งไอโบขึ้นโลดโชคดีมีไส้เด้อขอฝากเนื้อฝากโตในอนาคตข้างหน้าบางที่สิได้ไปยามไอโบอยู่
โอ้โห อืม ยินดีน้อง
กรุงเทพมหานค
เทพมหานะ
โอ้โห
ร
มันไปทางไหนปะ
เออแม่น
ไปทางนั้นแม่นบ่
อ๋อไปทางนั้นหนูคิดว่าไปทางนั้นนะ
ไปทางนั้น
ไปทางนั้นกรุงเทพกรุงเทพจะแบบอยู่อยู่ข้างล่างกว่านะฮะอยู่ในอยู่ในข้างล่างเพราะว่ากรุงเทพเป็นแอ่งแอ่งกระทะ
ไปทางนั้นก็ไปเพื่อนเฮา
อุบลจะสูงกว่า
อ๋อ เออ
นะฮะ
มือนี้ทีมงานสาวลาวไต่มาส่งไอโบขึ้นรถอีสานนครไซแอร์คอยบ่ฮู้ว่าเขาใหญ่มาหนี
โอ้ นครชัยแอร์เดิมที่เพิ่นก็อยู่พี่เด้
นครไซแอร์ น้องแต่ระวังรถเด้อ
แต่อยู่ไหนเนาะน้องแต่มื้อนี้มาส่ง
มามือนี้มีแต่สอง
เอาใครจะเป็น นักสัมภาษณ์ให้
ยังไง
นักสัมภาษณ์ให้เนี่ย
มา
จับสองมือป้า
เด้อ กล่องเลยเด้อแต่
เอาไปเลยพวก เรือถ่ายเรือถ่ายขนมนะ
จับไปจังสิแหละ
ไประวังรถเด้อ
ไอโบจะเป็นซ้ายแบบ
หืม
รีวิว
รีวิว entertain
ทั่วไปใช่ไหมคะ
entertain แมน สร้างสิ่งธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งที่แบบน่าติดตาม
โอเค
หืม
สู้ๆอ้อ
ระวังรถเด้อ
ระวังเด้อ
สบายดี โอ้
ไปบอกเขาบอกเขาบอก
เอาอ่ะ
มื้อนี้มื้อนี้จะพาน้องๆไปขึ้นสะพานลอยปกติเราอยู่บ้านเฮามีสะพานลอยบ่
บ่คอยเห็น
บอ
บ่เคยเห็นสะพานลอยมีปากเซ่นะฮะอันนี้ขอแนะนำน้องการกันแล้วกันเนาะ
เด้อปักเซบ่มีเลย เออสบาย
น้องตาดำ
ไปนี้เหรอ
ดี
เนี่ย
คำสั่ง
เจ้าเป้าเจ้าเป้าหนีไปรู้กันสักก่อน
สบายดีตาดำสารใจ
น้องตาดำสาวเล่าวใต้
นี่คือเรา
ฟังนี้น้องเอียงน้องลา
น้องนี่
สบายดีน้องกีเด้อ
น้องนี่
สบายดีน้องนี่เด้อ
อันนี้เลย
ผู้สาว
น้องเต้สบายดี
ผมไม่ไกลน้องลา
ผู้สาวไอโบ
เด้อสบายดี
วันนี้ตื่นเต้นแน่ตื่นเต้นแน่ โอ้โห
ดีใจเลยเห็นนี่
เห็นสะพานลอยบ่
เข้าในบ้านนอกเขาไม่มี
โอ้โหนะฮะ ตื่นเต้นหรือยังตื่นเต้นแล้วบ่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้ว
ตื่นเต้นแล้วทำนี้แล้ว
อันนี้คือทีมงานน้องน้องตาดำเนี่ย
แมน
ที่เป็นไผเป็นผู้ใดเนาะผู้นี้มาจากเทือแล้ว
ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้มาเมืองไทย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาตื่นเต้น
เออ เอาเสียใจ เอาเสียใจ
ว้าว
เสียใจ
เสียใจ ไม่แคร์เสียใจแต่ไม่แคร์
มันไม่แคร์เว้ย
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นสะพานลอยกันแล้วกันเนาะจะให้น้องๆคนน้องว่าสะพานลอยประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงปกติขามข้างมาแล้วจะขามด่านล่าง แต่ประเทศไทยเขาจะลอยฝ่าไปเนี่ย
เข้าต้องร้อยบ่
แม่
เอ้า
บ้านบ้านเขาเอิ้นว่า
เข้าบ่มีปี
นี่แหละที่มันบอกว่ามันมีปีกก็สามารถบินได้
มีไหนคอยเบิ่งก่อน
เขาจะอยู่ข้างบนเนี่ย
เข้าอยู่ข้างล่างตอนนี้
ข้างล่างจะเป็นอีกชั้นหนึ่งแต่ดินของลา
<laughs> สอง
ตอนนี้เขาจะอยู่ที่ชั้นที่สามเลยประเทศไทยประเทศไทยนี่มีทางหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นตอนนี้เขาอยู่ชั้นที่สองของถนนเนี่ย
ตีกัน อ่า
และถนนเส้นนี้อยู่ไส
โอ้โหคือไสนอตอนนี้เป็นถนนเส้นรอบเมืองอุบลราชธานีอาจจะบอกว่าเป็นวงแหวนเนาะตอนนั้นเขาจะเป็นแยกอู่ผึ่งกันนะมาแล้วจะไปศรีสะเกษเราจะไป สุรินทร์ไปโคราชไปทางนั้นไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสองสองหก นะฮะ
ทางไปบ้านผู้บ่าวรอๆไปทางไหน
ผู้บ่าวรอๆไปทางไหน
ผู้บ่าวรอๆไปทางไหนโอ้
บอกเลยเด้อ
เออ
ทางพูน
ทั้งคุณ
ทางพูด
เข้าไปทางพูนจะไปโหลดสะพานลอยขอยจะไปทางพูน
เฮ้ยไปทำไมเนี่ย
บอให้น้องแป้นไปน้ำไอ
เห็นมาบรอกับผมไปทำไมว่าสันที
น้องตาลก็จะเริ่มเปลี่ยนทางเลยแหละ
นั่นเอาไว้ให้น้องแต่ เอาไว้ให้น้องแต่
อย่าเฝ้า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  ที่สิพาน้องไปเบิ่งสะพานลอยแล้วก็สิไปสะพานสะพานลอยแต่ว่าน้องสิบ่ไปไปหาผู้บ่าวรอซะแล้วกันมาที่เนี่ย โอ้ย
สวยงาม
แจ็คไผสิพาไผไปแล้วบ่นี่ไปเฮา
ไปที่ไอ้ฝั่งไปที่ของไป
ไปไป
ฟังแรกอะ
ทางแรก้
โอ
จะเคยเห็นอยู่ในทีวีมันบอก
สะพานมาในบ้านผมยังเกิดหลังคาผมนี้
ยังไงเนี่ยยัง
ไม่ใช่เฝ้า
ทางแรกที่ย่างขึ้นได้หนีเพิ่นมา
ใจหอดใจหอด
ไปตัวไปก่อนบ่
ไปผ้าไปเนี่ย
ไปไปแล้วไป
เออเป็นเจ๊ผ้าไอ้ลงไป
ไปไปจะบ่เคยไปไป
ย่างย่างขึ้นย่างขึ้น
จูงแขนไอ้ไปน้ำเนี่ย จูงแขนไอ้น้ำแน่เอาไอ้น้ำเดมือ
อ้าว สาวแต่
เออ ไป โอเค
อ้าวให้คนลงมาก่อน
สาวอรไทย
มา น้องแต่
ไปจูงแขนไอ้แน่ไปไป
น้องแต่ขึ้นไปจะขึ้นฝั่งขวาเด้อทิศฝั่งขวาดันบนลงมาฝั่งซ้ายยังบริยุทธ์ สีขาวคุณเด้อ
โอ้เพิ่นต้องมีเลนเนาะ
แม
โอ้คนนี้
อ๋
่น
ระเบียบของคน
อ
แม่นกระทำวิระเบียบในการขึ้นสะพาน
ขึ้น
นะ
ลานขวา
บอกว่าไม่ขนม
แม่น
ลงลานซ้าย
ยางด้วยนะ
แม่น
แล้วแต่เจ้ายางลานขวาแต่เจ้ายางมาลานที่ขวา
มา
เออยางกลับลงมาขึ้นมาจูงแขนไอ้ขึ้นไป
มาว่า
ไปไป โอ้ยปานไทยมิวสิกเพลงเว้ยเฮ้ย
ไปไหน
ถ่ายเพลงถ่ายเพลงยังเนี่ย
แขนผู้บ่าวไป
ถ่ายมีเพลงยังเนี่ย
เออ
จะบอกเลยว่า
ถ่ายวิดีโอแน่เอาให้เอา
ว่าครั้งครั้งแรก
ที่สะพานลอย
ให้อีแม่เบิ่ง อาจูงแขนไอ้ขึ้นไปไว้
แม่ ขึ้นไปอ่านขึ้นสะพานลอยมา
จุงแขนไงแล้ว
ไป
โอ้
โอ้ย
ไป
โอ้ยจะเกิด
ไป
เขิน ติงติ
ไป
ติงติงติงหวยงานกีฬาอะไรนี่
วันนี้มันเพิร์ดเด้ วันนี้มันเพิร์ดเด้เนาะ
โอ้ยเมื่อจะได้ขึ้น
ตามมาเด้อตามมาเด้อ
ให้บ่าวกับสาวขึ้นก่อน
คือตอนนี้อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นสาวลาวตื่นเต้นสะพานลอยนะหลายก่อน อยากเห็นสาวลาวตื่นเต้นสะพานลอยว่าสิเป็นได้ได
เบิร์ดแดนคือการ
เสียงานอีก
ลงข้างแดนซ้าย
โอ้ คือมีซอกแซกอีก มันบ่ฮอตบ่
จริงๆตัวเองกับบ่เคยมากันเนี่ยแต่วันนี้อยากเห็นโมเมนต์ของสาวลาวตื่นเต้นสะพานลอย
ไทยถูกสอดถูกมุม
แม่น
โมโหว่าโมโหว่าคือสิตื่นเต้นอีซังป่านนี้เออ
โอ้โห
ไทยหูปเลยเด้อ
เลยสวยงามจังเลย
ไอโบคอยขอไทยหูปก่อนเด้อ
โอ้
เดี๋ยวคอยสิบ่ได้หูปงาม
เอาแบบนั้นบ่
มาเมืองไทยทั้งทีต้องมาถ่ายรูปที่สะพานลอยนะคะ แบบเอาไฮโซนะ แบบคอยเห็นเห็นไอหล่อไฮโซเขาเห็นแบบนี้
เอาแบบนั้น
และเฮาสิคืออยู่บ่เฮาหลบบ้านนอกเนาะเออ
โอ้ลองมึงลองเบิ้ง
ลองเบิ่งเห็นบ่สาวสาวตื่นเต้นแซวพากันถ่ายรูปอย่างไง
ลองเบิ้ง โอ้ ตื่นเต้นได้มากกับผู้สาวหลายคน น้องแต่
ตอนนี้ทีมไอโบบ่แต่เด้อ
โอ้ น้องแต่
ขอเอาหูก่อน
พื้นท่าสีในงานสะอาดบ่
ด้วย
ขึ้นบ้านต้องถอดเกิบเนี่ย
มันให้บอสเกิด
ถอดเส้นเป็นกับต้องเกิบเนี่ย
ไอ้ถูกกันเลย
ย่านบ่ได้หูงามกับสะพานลอยเมืองไทย
โอ
เอ้อ
เอ๊ะจริงๆนะตัวเองกับบ่เคยมาเถื่อเนี่ย โอ้มุมนี้จะเป็นมุมที่แบบว่าโอ้โหแบบถนนแบบอ้าหลายเลนขนาดนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้น่าจะไป ยโส หรือว่าตะการ อ๋อตะการตรงไป
อำนาจ อำนาจเจริญ
โอ้อำนาจเลยถูกแล้วอำนาจเจริญ
เลี้ยวซ้ายอำนาจตรงไป
เลี้ยวซ้ายอำนาจตรงไปตะการตะการพืชผลแล้วก็ตรงไปออกไป
อ่า อ่า
ไปเชื่อมต่อกับเส้นทางที่จะไปช่องเม็ก เข้ามาเข้ากล้องตัว
อ่า
นี่เป็นยังไงถนนประเทศไทย
โอ้โห
โอ้ย
งงฮะ
โอ้ยโอ้ยนี่มันได้เหยียบตีนบ่ เราไม่คนเหยียบตีนนี่แหละคือตัวคือถนนประเทศไทยได้บ่
โอ้
นี่แหละคือถนนตามจังหวัดประเทศไทย
มาเที่ยวใดคือประทับใจ
จะว่า จะว่าตอนนี้ขออย่างนี้เสียงมันมีอะไรบ่หน่อยนึง
อ๋อ
กี่เห็นโทรศัพท์กูบอก
โอเค มา
เฮ็ดแนวนั้นเลยเหรอ
นี่คือต่างจังหวัดของประเทศไทยนะครูอ
โดย
ต่างจังหวัดในขนาดนี้แล้ว ในกรุงเทพจะขนาดไหน
ก็ยังว่าอาดหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่
เจ้าเห็นแล้วจะเป็นยังไงความรู้สึกเจ้า
สี่สอง คือความรู้สึกตั้งแต่มาเมืองไทยจนฮอตเดี๋ยวนี้เห็นถนนประเทศไทยย่ำใดคือแบบยังตะลึงอ่ะ
คือคือถนนนะความอลังการของถนนเนาะแต่ส่วนนี้คือสะพานลอยนะสะพานลอยนี่อาจจะสร้างธรรมดาก็สร้างได้เนี่ยแต่ประเทศไทยจะสร้างสะพานลอยให้เป็นลวดลายเหมือนศิลปะ
แม่นนี่
จะมีราวสแตนเลสแล้วก็จะมีเหล็กแล้วก็มีจะมีด้านบนเนี่ยค่อยไปค่อยมาอันนี้จะเป็นว่า
อ๋อ
ศิลปะหรือว่าประติมากรรมก็ว่าได้เนี่ยประติมากรรมที่บอกไว้เลยว่า สร้างขึ้นจากฝีมือคนฝีมือมนุษย์ นะฮะ
อันนี้คือสร้างจากฝีมือมนุษย์
อืม เอางี้ดีกว่า
ฝีมือคนไทย
เอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่าเราคัดก่อนให้ทัวร์ถ่ายก่อนอ่า
ขอบคุณมากๆนะคะ
ไปเลยบ๊ายบายขอบคุณหลายๆขอบใจน้องหลายๆน้องหลายโอกาสหน้าพอกันไหม
คือกับข้าวแล้วก็ส่งโอ้โหเก่งใจมาก
น้องตาดำ น้องน้องการ
ค่ะ เออ เอ้า
น้องแต่ต่อแล้วก็น้องข้างหลังเองก็
ไม่อันนึงอยู่นี่
น้องกี้น้อง
เดี๋ยวก็จะสะท้อนด้วย
น้องกี้ น้อง ไปขอให้น้องโชคดีขอให้โชคดีเด้อบ๊ายบาย ถนนถนน
ยังตื่นเต้นกับถนนอยู่ ตอนนี้ต้องเอาหูก่อน
ไปเลยไปเด้อไปเด้อ บ๊ายบายไป
บ๊ายบายเด้อน้องๆมื้อหน้าพบกัน บาย